สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ผมจะพาทุกท่านครับย้อนกลับไปสู่ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ชม วันที่ 8 พฤษภาคม 2530 ครับณเอนเตอร์เทนเมอร์ครับ เซ็นเตอร์ครับนครซิตี้ประเทศออสเตรเลียครับท่านผู้ชมมานี่ฮะ บนสังเวียนแห่งนี้ครับคือการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับท่านผู้ชมหนึ่งฮะคือสุดยอดนักมวยอัจฉริยะของไทยเราครับท่านผู้ชมยกย่องว่าเป็นมนุษย์การ ที่ชกมวยเก่งที่สุดในโลกครับแต่จอมยุทธแห่งวงการกำปั้นครับผู้มีสถิติไร้เทียมทานในประเทศไทยครับท่านผู้ชมนี่พยัคฆ์หน้าหยกสามารถพยัคฆ์อรุณครับมาผู้มาพร้อมกับไหวพริบความเร็วและเชิงมวยที่ยากเกินกว่าใครจะคาดเดาครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่วันนี้มาเจอครับเจฟเฟเนกนะอดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทครับที่ก้าว
World Boxing Council
ขึ้นมาท้าชิงด้วยความมุ่งมั่นใจครับโอ้โหผู้มีพลังทำลายล้าง
Super Bantamweight Championship of the World
ในหมัดของเขาท่านผู้ชมแล้วแรงเชียร์จากแฟนกีฬาทางประเทศของเขาพร้อมจะฉีก
between, from the blue corner, in 15 professional bouts,
กระชากทุกตำนานให้ย่อยยับลงท่านผู้ชม คืนนี้ต่อยในประเทศบ้านเขาครับมา
12 quarter pounds,
ท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างหรือเปล่าครับสมัยนั้นนี่สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
wearing white trunks
อายุ 25 ปีนะท่านผู้ชมดูครับโอ้โหหน้ายัง
with red markings, from Bangkok, Thailand,
หนุ่มยังแน่นครับนี่ฮะโอ้โห เมื่ออัจฉริยะปะทะความบ้าคลั่งคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมเมื่อเทคนิคปะทะพละกำลังครับโอ้โหอะไรคือสิ่ง
former fly bantam.
ที่อยู่เบื้องหลังรอยยิ้มอันสง่างามของสามารถคนนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเกมการชกยกที่1นะท่านผู้ชมเป็นการชก
Here we go for a big one.
มวยสากลนะฮะ
You'd see a little feeling out in the first part of this round, I would think.
กำหนด ครบ 12 ยกนะท่านผู้ชมเป็นรุ่น
Yeah, not much doubt about that.
ชิงแชมป์โลก WBC ครับรุ่น
As we've already spoken to Jeff, he'll be wanting to get inside, but early on he'll just
ซุปเปอร์แบนตัมเวท ฮะ ดูครับ สามารถพยัคฆ์อรุณคนนี้อัจฉริยะมวยอยู่แล้ว ครับมาคืนนี้จะมาใน
have a look at the way
รูปแบบไหนท่านผู้ชมนี่ครับครูสามารถ
Payakaroon's going to approach this. He's fought southpaws before,
ฮะ เจฟเฟเนต พยายามเดินเข้ามานะท่านผู้ชม
taking the title, of course, from Satoshi Shinyaki, his bantamweight title that was,
สามารถรอดักรอ โต้ครับ ดูครับ จังหวะก้มล้วงไปล้วง
and then beating Shinyaki in his first defense.
ลำตัวหนึ่งทีครับเจฟฮะ ไม่ได้ดังใจครับแกเดิน
Shinyaki a southpaw, but not in the class
ตามฮะท่านผู้ชม นี่ครับสามารถพยายามถอย ออกมาตั้งรับเจ้า
that we've been led to believe Samart Payakaroon is in.
จังหวะ 2เอาแบบนี้ ครับออกฮุกซ้ายฮุกขวาท่านผู้ชม ออกซ้ายตรง ของแกนะฮะ
Fairly fast hands, but he hasn't landed anything yet.
เจฟเฟเนตพยายาม
He threw a very funny left jab earlier,
เดินบี้ครับ นี่ จมไปมาจิ้ม ซ้ายลำตัวหนึ่งทีครับ
which was a sideway move rather than to flick it out. If he's going to continue to do that, it's going to give Jeff a very good opening for his left hook over that
เจฟเดินไวนะ ท่านผู้ชมเดิน บี้ สามารถ อยู่ครับ ผู้สามารถ
right hand lead.
พยายาม ออกข้างฮะ หลอกล่อใครจะออกหมัดก่อนครับจังหวะจิ้มขวามาไม่ถึงครับสามารถโยกหลบออกไปได้ ฮะ
Payakaroon wary of letting Jeff get inside and fight at close quarters.
กระแทก ขวาไป หนึ่งทีครับสามารถ
Jeff still trying.
เดินออกครับมาตีจังหวะโอ้ยออกครับมาฮุกซ้ายไม่ถึง ครับเจฟฮะ
Despite the crowd, that left didn't do too much damage.
เดินบี้อีกแล้วท่านผู้ชมดูฮะ
It was more a slap, not a scoring punch.
โอ้เดินไวนะอุ้ยสามารถอัดขามุมมากๆดอกนี้โอ้เจียวจิ้มซ้ายไปหนึ่งทีครับ
That seemed like more of
มา เดินเข้ามาครับ
a push value than hit value,
ตีจิ้มกระแทกขวาหนึ่งทีครับมา
that punch from Samarat.
สมัยนั้นนี่มันสุดยอด จริงๆนะท่านผู้ชม
Yeah, that punch from Payakaroon wouldn't have
มีการถ่ายทอดสด มายังประเทศไทยเราด้วยนะ ฮะ
done too much damage, but it would have scored nonetheless.
นี่ครับ เสียงเชียร์ซันมันครับท่านผู้ ชม
Fenech is the aggressor at the moment.
เป็นยุคที่ตื่นตาตื่นใจ สำหรับแฟนมวยทั่วโลกมากครับ
Payakaroon doing his best to stay out of the road.
เดินเข้าหาเจฟบูจังหวะวางหมัดซ้ายไม่ถึงมาโอ้โหเจฟอย่าเดินเพลินฮะนี่ก็จิ้มซ้ายลำตัวไปหนึ่งทีครับ
We've been told he's a graceful mover.
สามารถ
Well, he almost <laughs> stumbled there.
Does he?
Yeah.
ดูครับเจฟพยายามเดินไม่อยู่นะฮะ
Oh, Fenech relentless in the attack in this opening round.
สมัย นั้นนี่สามารถอายุ 25 ปีท่านผู้ชมปี 2530 ครับนี่ฮะโอ้โห นะกรุงซิดนีย์
Another smile on the face of Payakaroon.
ประเทศออสเตรเลีย
Fenech
ในค่ำคืนนี้ท่านผู้ ชม โอ้โหดูครับ
intent on knocking it off.
1 minute to go in the round.
สะกดทุกสายตาชาวโลกครับต้องมาจับจ้องในหน้าเวที แห่งนี้ท่านผู้ชม
Jeff swung a lot, but he hasn't managed to land too many.
เจฟพยายาม เดินบี้ฮะ
Payakaroon's been quick enough so far to get out of his road.
สามารถครูสามารถ
Jeff's still trying to get in close.
พยายาม รอดักรอโต้แบบนี้จิ้มซ้ายตรงไป หนึ่งทีครับมา
Trying to move Payakaroon into a corner.
ไม่เข้านี่ จิ้มซ้ายเอาหนึ่งทีครับมานี่ครับล็อกพยายามจะก้มมา
He may have a chance now.
เจฟ
Quickly out of that Payakaroon.
เดินบี้อีกแล้วครับโอ้โหดูครับนี่ก็ตบซ้ายไปหนึ่งทีครับ
Jeff very good with his evasion. Very good.
ยังไม่รอ ดู
Moving his head about, slipping those punches, ducking them,
ชั้นดู เชิงของเจฟเฟเนกก่อนนะฮะ ครูสามารถ
weaving away from them.
ยังไม่ออกอะไรเยอะนะท่านผู้ชมออกต่อยแบบประคองตัวไปก่อนครับนี่ฮะต่อยมาไม่ถึงครับจิ้มซ้ายไปหนึ่งทีครับนี่ฮะอุ้ยมาแยบแยบฮะช่วงปลายยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้ยจังหวะนี้ครับมาโดนนะท่านผู้ชมโอ้โหโดนขวาของครูสามารถครับนี่ฮะจิ้มขวาตรงครับโอ้โหหล่นลงไปกรรมการเข้ามานับไหมครับ
And with 14 seconds to
Oh,
นับไหม
go,
he's put a count on him.
นับครับท่านผู้ชมโอ้โหได้หนึ่งนับครับในยกที่หนึ่งเท่านั้นครับครูสามารถแก ดักขวาเอา
and we see professional boxing history as far as Jeff Fenech is concerned.
เรื่องครับมาท่านผู้ชม ช่วงปลายยกที่หนึ่งแล้วด้วยครับมา
Never before has he been on the canvas, but that too did look more like a slip, but he did get a count.
เจฟเดิน ฮะ เดิน เข้าหาตอนนี้เจฟเฟ เนกฮะท่านผู้ชม
That's the end of round one with Fenech and slip.
หมด ยกที่หนึ่งครับโอ้โหเจ้าตัวไปพลาดครับช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ มา
Well, I thought of it myself when Arthur Mercante said start the count.
ไปโดนจิ้มขวาของครู สามารถเข้าครับเต็มเต็ม ใบหน้า
I said, no,
มาต่อยกที่สองท่านผู้ชม
I didn't think it was anywhere near a knockdown.
กำหนดชกกัน 12 ยกนะฮะคู่นี้
But unfortunately, Jeff lost that round.
นี่ครับชกกันที่ ประเทศออสเตรเลียท่านผู้ชม
According to the rules, a knockdown should count for an 8-10.
ปี 2530 ฮะนี่จิ้มซ้ายไปหนึ่งที ครับครูสามารถ
And my card was a
อุจังหวะขึ้นมาบวกโอ้โหเจ็บไปเอาจริงนะ
9-10 because it wasn't a clean knockdown as far as I could see.
ท่านผู้ชมยกนี้ อุ้ย แกก้มบวกอย่างเดียวฮะมา
Jeff said all along that no one was going to put him on the canvas.
เดินเข้าหาเจฟเฟเนก
He's had it happen,
ครู สามารถรอดัก
whether we think it was clear or not, but he's come out swinging,
โต้อุ้ยออกซ้ายหนึ่งทีสวยครับมา กระแทกซ้ายไปหนึ่งทีนะท่าน
trying to show who's boss in this second round.
ผู้ชม เจฟเฟเนกพยายามเดินเข้ามา ฮะ
Payakaroon is moving well, though.
มาใครออกก่อนกัน มาไม่ออกฮะ
Be interesting to see a
ดอกนี้ครู สามารถวนออกอีกแล้วครับ
replay of that knockdown. Oh, beautiful, Jeff.
อู้จิ้ม ขวาลำตัวมาหนึ่งทีตบขวาไปหนึ่งทีครับเจฟเฟเนกฮะโอ้โห มาอัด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 อู้ อัดลำตัว
Oh, boy, Fenech is really...
ปูจังหวะบวกขวาไม่ถึงครับอุ้ยมาโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชม
Jeff Fenech is all over.
This is the kind of ferocious aggression that I don't think Samrat's going to be able to take.
มา กะยืนซดเลยนะ ฮะ โอ้ยโดนขวาหนึ่งทีครับมา
A big right hand there from Jeff Fenech.
ครูสามารถ
He has Samart in the corner.
เจ็บ ทิ้งขวามาทิ้งขวามาหนึ่ง ทีครับ มา
Jeff Fenech went down in the first. We're into halfway through the second now, 1:45 in the second.
ตบ ฮะตบอุ้ยโดนนะสะบัดนะท่านผู้ชมโอ้โหเอา มาใบเสียท่านผู้ชม
And Jeff Fenech is playing to put one tie right up there in the sky.
ดูฮะ เจ็บ โอ้โหกระแทกซ้ายไปหนึ่งทีครับนี่ต่อยซ้ายตรงมาหนึ่งทีครับครู
He'll have to keep Samrat on the back move,
สามารถมา
and when he does, he's going to do a lot of effective work.
กรรมการแยกไหมไม่แยก ครับ
I don't think Samrat can really hurt him too much.
ทุบฮะอัดลำตัวอู้ เนี่ยอู้สวยฮะมา
He might even walks into one.
อัปเปอร์คัตซ้ายแล้วต่อยขวาตรงออกมานะครับครูสามารถ
Well, that left hand does look dangerous though, Gus.
นี่ตบด้วยขวา อัดลำตัวครับเจฟ
Fenech obviously determined to wipe out the memory of that first round knockdown.
มา ระยะแบบ นี้โอ้โหแยกฮะท่านผู้ชมมา เดินเข้ามาครับเจฟเฟเนกฮะ เดินเข้ามาครูสามารถรอดักรอโตอยู่แล้วครับรอจังหวะ2แบบนี้ครับออกแทกขวาหนึ่งทีไม่ถึงครับดอกตะกี้ เย็บอัดลำตัวครับมา อะไรเงี้ยต่อยฮะอุ้ย เดินเข้ามานี่จิ้มซ้าย ตรงครับมา
He rifled that one in.
สาย ลำตัวไปหนึ่งทีครับ
Samart put that right hand. Jeff hit him with a good shot.
พยายามโยกหลบนี่ครับโอ้โห มาโยกหลบหมัดเฉยแล้วครูสามารถฮะ
So far, Samart Payakaroon has been quick enough to get out of the ropes when he's been in trouble, but he's still
เจฟไม่ สนครับเดิน บี้อย่างเดียวตอนนี้ ไม่สนครูจะทำอะไรผมไม่สนครับผมจะเอา
losing this round at this stage.
ครูกำปั้นไปฝากให้คุณนะมา นี่ฮะต่อยฮะ
Jeff working on him again, trying to keep him in this corner.
ครูสามารถโอ้โหดักได้สวยนะฮะ โอ้ยดักหมัดออก เล่นแม่นมากครับครู
Notice a big scar on the right side of Samart's back there.
สามารถคมกิ๊ บฮะ
You notice that about his mid-spine.
เนี่ย เจฟก็คมนะท่านผู้ชมดูฮะ ใช้ความใหญ่ของเขาเดินบทเดินบี้ ครูสามารถอยู่
Yeah, that was a previous wound, that one.
ครับตอนนี้ ตัวล้วงลำตัวล่างสลับบนฮะ
Jeff
โอ้โหเจฟฮะมาเป็นชุดครับ
got him in the corner again, but Payakaroon once again
ต่อยขวาหนึ่งทีครับ มาครูสามารถตีวงออกมาอยู่
manages to withstand the pressure and move quickly.
นอกครับ
He does move well.
ยังไงครับเจฟเดินเข้ามา ครูสามารถวนซ้ายวน
He's going to run and jab with that right hand, try and score with that big left.
ขวางงหมดแล้วครับ ตอนนี้ อู้ นี่กระแทกไปหนึ่งทีครับ
Oh, a nice left hook from Jeff.
ตบครับ ตบไปตบซ้ายหนึ่งทีนะ
Fenech, oh, right to the midsection.
นี่ครับเจฟพยายามเดินบี้อัดลำตัวฮะท่าน
Yes, that was a great body blow.
ผู้ชม ดูครับ นี่ตบด้วยซ้ายออก
That shook Payakaroon.
มาครูสามารถ
Oh,
Another right to the jaw by Fenech.
เจฟ คืนมาหนึ่งชุดฮะต่อยขวาตรงครับเจฟบี้เข้าไปฮะอัดลำตัว ยังไงครับมาแยกฮะโอ้โหมาแกไม่ยอมจริงครับเจฟพยายามไล่บี้อยู่นะหมดยกที่2ท่านผู้ชมมาต่อเกมมันยกที่3ฮะ
After, yes,
มา
telling Payakaroon's corner to move the ice so no boxer will slip in that corner.
อันนี้เป็น มวยสากลนะท่านผู้ชมเป็นครั้ง แรกที่ผมนำมา คลิปมาเล่าเรื่องมวยสากลแบบนี้ท่านผู้ชมครับมาเ
Jeff
ป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆเหล่านี้มา
obviously stung into action. He's certainly
เล่าให้ผู้ชม ได้รับฟังกัน
trying to be the aggressor again and going to work again.
อีกสักครั้งครับเพื่อย้อน เวลากลับไปสู่วันที่วันนั้นอีกครั้งท่านผู้ชม8 พฤษภาคม 2530 ครับนี่ฮะทุก
How'd you score the second round, Gus?
คนอายุเท่าไหร่กันแล้ว
I had to give the second round to Jeff Fenech's an even fight right now.
ครับมาตอนนี้ท่านผู้ชม มาไม่สนฮะ ตัวเลขไม่ใช่ สำคัญครับเนี่ยขึ้นมา
Jeff Fenech landing in there.
กำปั้นอย่างเดียวครับ ครูเจฟพยายามวิ่งล้วงเข้ามาฮะ
Good left hook. He hurt the Thai.
ครูสามารถ
Samrat was hurt by that.
กล
Samart.
มมารอจังหวะตอบ รอโต้แบบนี้ครับ
Yeah, Samart wants to stay away from the good old-fashioned brawl because that's where Jeff Fenech will beat him.
ดักได้ซ้ายนะท่านผู้ชม ไปฮะถอดหัวออกมา ไป
And that's, of course, what Jeff wants to do, get Payakaroon to stop boxing and start brawling, and then the fight
เอาไม่ใช่ไปครับต่อยฮะท่านผู้ชม มา นี่กระแทกขวา หนึ่งทีครับครูสามารถ
is Jeff Fenech's, as is the world title, but there's a long, long way to go yet, 10 more rounds.
เจฟ พยายามเดินบี้เข้ามา ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับจิ้มซ้ายหนึ่งทีครับครูสามารถตบไปด้วยซ้ายฮะ
They have to slow this guy up.
มา
When he slows him up, we'll see what happens.
นี่โอ้ โหต่อยซ้ายมาสวยฮะท่านผู้ชมรัก ต่อยนะนี่ต่อย
He's dropping his guard badly already, Payakaroon.
โอ้โห ต่อยโฉบสวยฮะต่อยแบบนี้ มานี่ตบซ้ายไม่
We notice that
ถึงครับดอกนี้โอ้โหเจ
with the Thai fighters, that seems to be a little bit of a trait almost.
พยายาม บี้อีกแล้วท่านผู้ ชมยกที่3ฮะแกเดินบี้อีกแล้วครับ มา
Yeah, drop the guard and try and move the head, but
โอ้ โห ดูครับเอาไงโอ้โหตบซ้ายถึงเลยครับมาท่านผู้ชม จังหวะฮุกซ้ายนะ
And again.
โอ้โหแกนี่ครับหาโอ้โหต่อยซ้ายตรงสวยครับสามารถ
Fenech is all over Payakaroon,
กลมหลบมาครับตอนนี้
doing much better in the clinches.
หัวรอด เอาแยก มา
McCarthy separates them again.
เดินมากลางเวทีครับเจ็บเดินฮะเดินหาของครับท่านผู้ชมโอ้โห บวกด้วยซ้ายไม่โดนนะเจ้าประคุณ มาโอ้โหนี่ตบด้วยซ้ายหนึ่งทีครับครูสามารถตบด้วยซ้ายฮะมา
Another one of the midsection from Fenech lands tellingly.
จะออกหมัดหน้าได้เร็วด้วยครับ ดูครับเจ็บโอ้พยายามตบมาเหมือนกันฮะท่านผู้ชม นี่ครับจะโอ้โหจังหวะเอาซดกันไกลๆครับกดซดกันซึ้งๆ
This is the part, this is where Jeff Fenech has got it over this guy.
นะครับ ใครมีของดีอะไรงัดออกมาครับมา
He's strong inside.
โอ้โห
He's got that aggression that keeps coming all the time.
มา เจ็บเดินอีกแล้ว ตบซ้ายไม่ ถึงครับดอกนี้โอ้ย
You keep him the southpaw on the back to him.
แกเคาะลำตัวครับท่านผู้ชมนี่เอาฮุก ขวาขึ้นไปถึงที มา
Samat is in for a fight here.
เดินเข้ามาเจ็บโอ้จังหวะโอ้ยออกหมัดขวา โดนฮะ
Yes, Jeff Fenech is all over him.
จังหวะไป ก้มโดนมาฮะครูสามารถ
Payakaroon won't go down easy.
มา
We're a long way from that.
ยังไง ตบขวาหนึ่งทีตบโอ้ตบตบโอ้ย ฮุกซ้ายโดนครับท่านผู้ชม
The crowd is erupting.
เอา
Fenech has got Payakaroon in the corner and in a lot of trouble.
ครูสามารถ หลบได้ไหมครับ สวนมา ครับโอ้โห
I said he won't go down, but he will.
โดนนะท่านผู้ชมโอ้โหเจ็บเดินไปเยอะตอนนี้จิ้มขวาจิ้มซ้ายฮะท่านผู้ชมโอ้
Payakaroon in desperate trouble.
โหล้วงซ้ายล้วง ขวาตอนนี้ครู
Lefts and right hands from Fenech to the body, then to the head.
สามารถอู้ตบ ซ้ายหนึ่งทีครับมา
He's got him back against the ropes.
รอบวกอยู่ หรือเปล่าครับครูสามารถ
He's hitting him with everything.
ไม่เถียงครับตอนนี้โอ้โหเอานี่เกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมไม่เถียงครับโอ้ยงัดครับโอ้โหตุกฮะโอ้โหโดนไปเยอะครับมา
30 seconds to go in the round.
ไปยืนรับ หมัดของเจฟฮะโอ้โหนี่ฮะโอ้โหเริ่มมีอาการ
We're in for an early night if Jeff Fenech keeps this up.
ครับครูสามารถ
Payakaroon is in all sorts of trouble.
มา ดูครับ
Say goodnight, Samart Payakaroon.
ประคองตัว ครับตอนนี้ ต่อยออกมาครับครูสามารถ
Get out of there or you're gone, boy.
ตบซ้ายมา หนึ่งทีครับครูสามารถนี่ฮะโอ้โหหนี ไม่ออกครับครูสามารถ
Jeff has to be careful he doesn't walk into one.
ตอนนี้แย่แล้วฮะท่านผู้ชม
He's on top now, but he's still got to keep thinking.
ดูครับเจฟพยายามไล่บี้อยู่นะฮะ วิ นาทีทองของเขาอูจังหวะล้วงลำตัว ล้วงลำตัว
The round will be completed.
ล้วงลำตัวคืนครับครูสามารถ
There's 10 seconds to go in this round.
ดูครับอูจังหวะต่อยซ้ายไม่
10 seconds to go in round three, which has been all Jeff Fenech.
ถึงโดนซ้ายคืนออก มาครับ มา โอ้แกไม่ให้หนีครับนี่ตบขวาไปสองทีครับเจฟฮะโอ้โหต่อยขวาเข้ามาอีกหนึ่งทีฮะโอ้โหตีฮะเอาแกตื้อดีจริงๆท่านผู้ชมตอนนี้ครูสามารถหนีไม่ออกครับตอนนี้ พยายาม รอบวกหรือเปล่าครับ
You'll never be able to hear the bell.
อูจังหวะโดนขวาอีกแล้วครับ
It must have gone for the end of the round.
โอ้โหหนีไม่ออกจริงครับ
Yes, it has. The referee moves in and stops it.
เกิด อะไรขึ้นครับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวฮะ
And we're back with the action.
หมด ยกพอดีครับโอ้โหระฆังช่วย
Jeff Fenech rushed over to the Thai's corner.
ท่านผู้ชมโอ้ย
It's all over.
มาต่อเกมมันยกที่ 4 ท่านผู้ชม
It's going to be all over very shortly.
มาครับ
Samart Payakaroon is out on his feet.
เจฟกำลังบ้าเรือครับตอน นี้โอ้ยนี่ฮะต่อยอย่าง
He's trying to protect himself, but Jeff Fenech is all over him.
เดียวครับ โอ้โห นี่ครับดักด้วยซ้ายครับครูสามารถ
Jeff.
This is no longer a contest.
เจฟก้มครับโซด
Jeff,
ฮะโซดฮะใกล้ๆฮะ
as you said, Gus, can't afford to lose his cool and think that it's no longer a contest, but from this
ท่านผู้ชม นี่ยังงัด ดูครับ ประทัดซ้ายพัดขวางัดกันคนละทีฮะโอ้ย
side of the ropes,
แลกกำปั้นกันใกล้ๆแบบนี้ท่านผู้ชมดูครับล้วงลำตัวตบขึ้นบนครับนี่ครูสามารถออกหนึ่งชุดฮะ
it is no longer a contest.
ซ้ายขวา
Payakaroon has to bring out an amazing effort to come back from this and an amazing one punch.
มา นี่ครับ ต่อยฮะ
Well, what can happen here, of course, is Jeff can come storming in,
งัดออก มาครับครูสามารถ ทุบลำตัวครับโอ้ ยกที่แล้วแกหนีไม่ ออกครับครูสามารถ
and he can get hit by a desperation punch.
มาเจฟแกเดินบทเดิน
And although it looks like Payakaroon
บี้ดีเหลือเกินครับโอ้เดินอัดฮะท่านผู้ชมดูครับนี่ฮะใคร ไม่แข็งนี่อยู่ไม่ได้ครับ
is only going on his heart, I felt that the tremendous aggression of Jeff, and if Payakaroon had any trouble making the weight at all, this is where it's going to show up.
งัดกันคนละทีที่ผมแลกกันฮะ โอ้โห ดูครับ หัวชนกัน แรก คนละ กำปั้นครับมาใครจะอยู่ใครจะไปครับดูฮะท่านผู้ชม
Right above our commentary position,
นี่ยืนใกล้ๆแบบนี้ฮะ
Fenech is laying it into the Thai boxer.
งัดฮะต่อยฮะ อุ้ย มา เจฟ พยายาม
How can he take this punishment?
เอาต่อยซ้ายมาหนึ่งทีครับ
It's unbelievable, but he is a tough, tough man.
มา อู้ต่อยขวาไม่ถึงครับครูสามารถก้มหลบได้ครับ
He's the world champion.
ดอกนี้
Yes, he doesn't want to give that belt away easy.
โดนครับนี่โดนโซนซ้ายคืนเหมือนกัน
It's a courageous performance from Payakaroon.
ครับมาเจฟฮะ ครูสามารถทำออกมาซ้ายได้ดีครับมา
As we know, Jeff doesn't possess a one-punch knockout, but he does wear
โอ้จังหวะต่อยฮะโอ้ โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมโดนลำตัวแล้วแกจุกหรือเปล่าครับมา
boxers down.
He's hitting him here with enough to wear a brick wall down.
นี่ครับเริ่มมีอาการนะ เจฟ ไม่สนครับตอนนี้เป็นวินาทีทองของเขาครับ
I think they're going to have to watch Samat's head.
นี่ครับ
Samat's hitting very free with the head.
ขึ้น ไปล้วงขวาอย่างเดียวโอ้โหโดนฮะท่านผู้ชมโอ้โหครูสามารถพยายาม
But it's Fenech that's hitting very freely with the fists.
บวกมาแล้วไม่โดนนะท่านผู้ชมมาแกต้องถอยฮะ นี่จิ้มซ้าย
See, now there's the kind of punch Fenech's got to watch out for, that desperation punch.
ตรงไปหนึ่งทีจิ้มซ้าย ตรงอีกหนึ่งทีจิ้มซ้ายตรงอีกหนึ่งทีมา ตบด้วยขวาเอา
Don't walk into one.
มาเป็นชุดครับครูสามารถตอนนี้
Keep thinking.
ท่านผู้ชมมา
Boxing is a thinking game.
เจฟเดินเข้ามาล้วงลำตัวฮะโอ้โห
Pick your shots.
โอ้โหแกนี่แกตื้อดีจริงๆครับเจฟคนนี้
Ruben Olivares used to go berserk, but in a planned manner, and that's what Jeff has got to do.
ไม่ให้ครูสามารถได้ หายใจให้ได้คิดแล้วท่านผู้ชมดูครับแกตื้อหัวชนกัน
Right above our commentary position here.
แบบนี้ท่านผู้ชม มา โอ้โหเอา
They're coming up to halfway through this round.
โดนนะโอ้โหโดนอีกแล้วท่านผู้ชมครับมา
Arthur McCanty took a good look then.
นี่ครับหนีไม่ ออกฮะโอ้โห
Arthur's very close to
แกต่อย อย่างเดียวครับเจฟโอ้โหงัด
Saving this fella, I think.
Payakaroon's going to end up in our lap in a minute.
ออกทาง ซ้ายทางขวานะงัดเข้ามาครับโอ้โห มาดึงกรรมการเวทีครับ พยายามกรรมการเตือนบอกอย่าไปผลัก
Warning Fenech about pushing Payakaroon back towards the ropes.
กันเองครับมาเตียโอ้โห โดนซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหแกต่อยระยะประชิดแบบนี้ท่านชมดูฮะ
By the way, I made that last round a 10-8 round.
โอ้โหล้วงซ้ายล้วงขวาเข้าหมดนะฮะ เจฟเฟนิก นี่ ครับ
Jeff Fenech winning the round by 2 clear points.
ผู้สามารถ รอหมัดปฏิหารอย่างเดียวครับตอนนี้มา นี่ครับต่อยไหมผู้สามารถไม่ต่อยครับอู้จังหวะโดนอีกแล้วโอ้
Oh, Payakaroon just standing there and letting Fenech hit him.
โหแก ตื้อแบบนี้โอ้โห ดูครับ โอ้มาโอ้โหจุกหมดแล้วผู้สามารถ จังหวะบวกมาขวาไม่ถึงอีกแล้วครับท่านผู้ชม
Well, the only thing that's getting Jeff Fenech tired is throwing punches.
เจฟพยายามบี้อยู่นะตอนนี้ ต่อยฮะอู้ยงัดไปด้วยขวาหนึ่งทีเ อาต่อยขวาเอาจิ้มขวาสาม
Another warning there to Fenech to stop pushing.
หมัดครับท่านผู้ชม
He's hitting Payakaroon at will now.
ยังไงครับ
The time.
ยังไงครับโอ้ต่อยขวาถึงโอ้โหล่วงฮะ โอ้ท่านผู้ชม
Another warning there to Fenech to stop pushing.
มา โอ้โหนี่ฮะ ผู้สามารถครับล่วงมาอยู่ล่างฮะท่าน
He's hitting Payakaroon at will now.
ผู้ชม
The time.
ดูครับโดนขวาตรงนี้เต็ม เต็มฮะโอ้โห
The Thai boxer is down.
มา
He's out.
โอ้ยสุดจะบรรยายครับท่านผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่
He's finished. It's over. Fenech is the winner. Fenech is the world champion.
ช็อกโลกมากครับในค่ำคืนนั้น ท่านผู้ชมนี่ฮะ
Payakaroon is finished.
Jeff Fenech.
เป็นภาพเป็นความทรงจำแห่งประวัติศาสตร์ที่
What a sensational finish to this fight.
มัน โอ้โหจารึกอยู่ในสมองของคน
A tremendous knockout by Jeff Fenech,
ไทย เยอะครับนี่ฮะเป็นที่ช็อกโลกมากครับ
the world champion, the World Boxing Council champion in the super bantamweight.
โอ้โห เจฟเฟนิกครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็ อกครูสามารถพยัคฆ์ อรุณไปครับโอ้โหเพียงแค่ครับ 2 นาที 42 วินาทีของ
History here has been made tonight. Yes, Tremendous aggression.
This is just the most sensational finish to a fight.
ยกที่ 4 เท่านั้นครับโอ้โหนี่ครับ พยัคฆ์นายกของเราครับผู้ไม่เคยมีใครแตะต้องได้ฮะก็ถูก
Fenech
พายุหมัดของ
remarkably was put down for a count
เจฟเฟนิกนะฮะโอ้โหถล่มเข้าไป
in the first round, although it seemed to be on.
ท่านชมมา โอ้โหนี่บทขยี้จนสิ้น
Jeff Fenech went berserk now.
สภาพครับโอ้สุดยอดท่าน ชม
He has won this fight and won it
นี่ครับมันคือชัยชนะ ที่มาพร้อมกับความเหลือเชื่อครับโลกต้อง
in unbelievable fashion.
ตะลึงนะฮะนักมวยไทยผู้ เปรียบเสมือน
He has taken the world champion Samart Payakaroon apart.
สมบัติของชาตินะ เป็นสัญลักษณ์ความอัจฉริยะของ เขานะฮะได้สูญเสียเข็มขัดแชมป์
The title, the WBC Super Bantamweight Championship,
โลกไปครับท่านชม โอ้โหให้ กับนักสู้หัวใจเพชรชาวออสเตรเลียคนนี้ครับ
belongs to Jeff Fenech. He really pounded it into
มา เจฟเฟเนคครับโอ้ถล่มไม่ ยั้งครับเจ้าพอคุณมา
Payakaroon in both the second and third rounds. A very big, clear winner in the third round.
นี่ฮะโอ้ โห และนี่ ก็คือบทเรียนอันเจ็บปวดครับ ที่ตอกย้ำว่าในโลกของมวยสากลอาชีพฮะ
And in the fourth, Payakaroon was almost helpless.
แค่พรสวรรค์ไม่อาจหยุดยั้งความกล้าหาญและพละ
Almost helpless.
กำลังที่ไม่มี
Fenech was hitting him at will, hitting him with everything.
วันสิ้นสุด ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะเจฟเฟเน คครับได้สร้าง
Only one big punch saved it for Payakaroon, but he just could not pull it out.
ตำนานขึ้นมาใหม่อีกแล้วท่านผู้ชมในขณะ ที่สามารถพยัคฆ์อรุณนะ ได้ทิ้งปริศนาที่แฟน หมัดมวยต้องถกเถียงกันไปตลอดกาลครับโอ้โหท่านผู้ชมมาว่าอะไรคือสถิติที่แท้จริงของการล้มลงในไฟช็อกโลกที่สุดแห่งไฟนี้ท่านผู้ชมโอ้โหโดนหมัดจุกหมดแล้วท่านผู้ชมมาตำนานของเขาทั้งสองคนครับจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับของวงการกำปั้นตลอดไปครับ
Let's hear the announcement from Ray Connolly.
สุดยอดมากครับท่านผู้ชมเป็นภาพที่ตะลึงโลกมากครับช็อกโลกจริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โหอย่างที่บอกฮะการชก ในครั้งนี้
What a sight there, Gary.
เกิดขึ้นวัน ที่ 8 พฤษภาคม 2530 นะท่านผู้
Oh, that is unbelievable, Gus.
ชมครับ
Quite a sight.
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่
Now,
สำคัญที่คนไทย
every other super bantamweight in the world better tell take a look at this guy because
จำนวนมากนะเฝ้า ติดตามครับโอ้โหท่านผู้ชม ในสมัยนั้นฮะการถ่ายทอดสดมวยชิงแชมป์โลกถือเป็น
he's very strong. And if he continues to grow and goes up to featherweight, wow.
ปรากฏการณ์ระดับชาตินะครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชม โดยเฉพาะเมื่อเป็นนักมวย ระดับโลกครับระดับ
Unbelievable scenes in the ring there.
ตำนานอย่าง
Arthur McCandy, the referee, holding Fenech's hand up.
สามารถ พยัคฆ์อรุณอยู่แล้วครับขึ้นชกเพื่อป้องกัน แชมป์โลกครับท่าน
Payakaroon, by the way, is back on his feet.
ผู้ชม
They were looking very concerned about him there for a while.
ในตอนนั้นครับ ประเทศไทยมีการถ่ายทอดสดมายังช่อ
He's being assisted to his corner.
งหนึ่งครับ มา
He can hardly stand up, Payakaroon.
ซึ่งคนไทย ส่วนใหญ่ ฮะที่สนใจกีฬามวยครับ
He has taken such an unbelievable pounding there in the last 3.5 rounds from Jeff Fenech.
หรือ แม้แต่คนที่ไม่ สนใจกีฬามวย ครับก็มักจะเฝ้า จอ โทรทัศน์ครับเพื่อชมและให้กำลังใจ สามารถพยัคฆ์อรุณ
And the Thai, well, he was literally out on his feet.
ครับมา ถือเป็น ฮีโร่ของชาติในเวลานั้นครับ
He slumped to the canvas in submission, and it was all over.
ท่านผู้ชม โอ้โหนี่
There was no way he was going to get up again.
ใน มวยยุค ทองครับท่านผู้ชม 2530ครับนี่
But the people that in his home country can have a lot of pride in him too, because he gave them everything he had, Gary.
ครับสามารถ จุกฮะ โอ้โหแกยืน โอ้เจฟเฟนิกแกตื้อดีเหลือเกินครับ บี้ลำตัวโอ้โหจุกหมดครับ
This fight, of course, going live to
และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนที่โลกตะลึงครับไฟหยุดโลกที่สะเทือนวงการมวยสากลเมื่อปี 2530 นะท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างยิ่งฮะที่มาร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์อันขมขื่นแต่ทรงคุณค่าแบบนี้ฮะไปพร้อมกับเราท่านผู้ชมทุกความรู้สึกทุกความหวังทุกความตกตะลึงฮะและบทเรียนที่ถูกทิ้งไว้บนสังเวียน คือสิ่งที่ทำให้ตำนานของสามารถพยัคฆ์อรุณครับกับเจฟเฟเนคฮะยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลาท่านผู้ชม โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องราวนี้ออกไปนะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของนักสู้ในอดีตครับท่านผู้ชมครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีฮะ
Right now he's with John Harker.
Well, ladies and gentlemen, you've been privileged here tonight to watch one of the greatest exhibitions in Australian boxing history, and certainly Australian boxing history. Jeff Fenech, the first Australian to win two world titles. Let's hear it for Jeff.